ส่งผู้ชมที่สามารถออกมาแล้วครับนายเหี่ยวครับเริ่มมาแล้วไปเลยครับเบอร์เจ็ดออกนำมาเลยทีเดียวเบอร์เจ็ดมาแล้ว ออกคิ้วไปเลยอันหลังๆนะน้องมิลินครับเป็นผู้หญิงคนเดียวที่สู้กับผู้ชาย วังวิ่งข้ามถนนระวังดูด้วยนะครับดูเด็กด้วยไม่ใช่กลางคนเด็กด้วยครับโอ้โหภาพสวยเลยทีเดียวอันนี้เบอร์เจ็ดไต่นำมาแล้วครับไต่นำมาแล้วเบอร์เจ็ดใครเอ่ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เบอร์เจ็ดหน่อยเบอร์เจ็ดหน่อย
เปิดเจ็ดไอ้น้ำลายย้อยของตาเหี่ยวชกกุ้งทองคำมาแล้วเดินทางไกลจากจังหวัดตราดที่เลี้ยงห้ามวิ่งข้าม
โอ้โห
จะมีโค้ชกอล์ฟกำกับอยู่ถ้าวิ่งข้ามแล้วไปตัดหน้าคันไหนเขาล้มเสียโอกาสรถของคุณก็ต้องแพ้ด้วย
ใช่
เป็นอย่างนั้นนะครับตามที่เราได้ประชุมนักแข่งกันมาแล้วไหนละแชมป์อยู่ไหนนวพลแก่กล้ามันอยู่ไหนนวพล
ในแถวสามคัน เดี๋ยวดูสิ
โอ้ยไอ้น้ำลายย้อยของตะเหี่ยวมันมาแล้วมันมาด้วยความเร็วและความเสียวสูงด้วยโอ้โห ภูเมธผลไฟพันธ์ตามมาด้วยทวีชัยวงศ์สุวรรณโอ้ยไอ้บังสีโสวะอยู่ที่สี่นี่ลูกชายช่างมอสที่ห้าไอ้เต่าดงที่หกเฮ้ยลูกชายช่างนุ้ยที่เจ็ดที่แปดเอาแล้วเดี๋ยวไปดูผลรวมคะแนนกันครับแต่บ้านตะเหี่ยวน้ำตาจะไหล
เออ โอ้ยก็เสียวด้วยก็เสียวด้วยก็เป็นผู้ปกครองก็อยากจะลุ้นด้วยแหมบางทีมาเมื่อวานไม่ได้จองนะก็เสียโอกาสนะครับวันนี้สนุกสนานครับท่านผู้ชมที่อยู่ภายในรอบสนามมากมายทีเดียวในการแข่งขันในรุ่นแรกก็มีแชมป์ด้วยนะครับมีแชมป์กันด้วยอันนี้ได้รถจาก ปู่ยุทธเมรี่นะครับได้อุปถัมภ์รายการให้มีนักแข่งได้เริ่มทำการแข่งขันกันแต่เด็กๆทีเดียววันนี้น้องมิลินสู้ลูกน้องมิลินบิดหน่อยน้องมิลินน้องมิลินบิดที่เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยที่สู้กับเขานะครับ
น้องมิลินอยู่คันสุดท้ายบอกตะมันเนาะ
เข้าไปแล้วครับเบอร์เจ็ดครับมิลินครับ
เข้าแล้วเข้าไปแล้
เข้าแล้ว
ว เดี๋ยวใครเข้าไอ้คันแรกปุนเข้าไปแล้วไอ้คันที่สองก็ไซเคิล
อืม
โอ้ดูไม่ทันเลยสิบอันดับเดี๋ยวไปฟังผลจากเจ้าหน้าที่เช็ครอบไอ้มอแก
เออ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับ
อ้าวเกตสตาร์ท